สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิจะมาแชร์วิธีการแกะสลักลายพื้นฐานนะครับ ลายนี้เรียกว่าลายรักเร่นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เราเตรียมฟักทองนะครับมาหนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ปอกเปลือกออกนะครับ ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะครับ ใช้มีดปอกผลไม้นะครับ ในการปอกเปลือกนะครับ เปลือกฟักทองจะมีความหนานะครับ อาจจะปอกยากนิดนึงนะครับ เมื่อปอกเปลือกออกหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะต้องเกลาให้เนื้อฟักทองเสมอกันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปแกะสลักนะครับ ผิวของฟักทองต้องเรียบเนียนนะครับ ถ้านำไปแกะเป็นดอกไม้นะครับ ก็ต้องแกะลักษณะคล้ายหลังเต่านะครับ ก่อนที่จะนำไปแกะเป็นดอกไม้ แต่ในวันนี้นะครับ เราจะยังไม่ได้แกะเป็นดอกนะครับ เราจะฝึกมือในการแกะลายรักเร่นะครับ เมื่อได้ผิวฟักทองที่เนียนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแกะลายนะครับ เอียงมีดนะครับ เริ่มปาดลงไปจากฝั่งซ้ายมือนะครับ โค้งลงมานะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ โค้งลงมาหากันนะครับ ก็จะได้เป็นกลีบคล้ายๆกลีบดอกดอกรักเร่นะครับ ว่าลายรักเร่นะครับ เป็นลายพื้นฐานครับ แกะคล้ายๆกลีบสามเหลี่ยมนะครับ ต้องแกะทีละกลีบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดด้านข้างนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาแกะกลีบนะครับ ตั้งมีดนะครับ แล้วก็ปักมีดลงไปนะครับ กรีดลงมาหาข้างล่างนะครับ ปักมีดลงไปฝั่งขวานะครับ กรีดลงมาหาข้างล่าง แล้วก็ซอกกลีบออกมานะครับ แทงมีดลึกหน่อยนะครับ ลายนี้นะครับ กลีบต่อไปทำเหมือนกันนะครับ เอียงมีดนะครับ ปาดฝั่งขวาครับ เฉียงลงมานะครับ ฝั่งขวาครับ หาจุดกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วก็เซาะออกนะครับ ทำตามลักษณะนี้นะครับ ไปทีละแถวนะครับ เซาะกลีบออกนะครับ นอนมีดแล้วก็ปาดลงนะครับ ชั้นต่อไปนะครับ สับวางนะครับ ชั้นต่อไปนะครับ นอนมีดนะครับ แทงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็ ปาดลายกลีบนะครับ แทงมีดลงไปนะครับ เซาะลายนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ ก็จะเห็นกลีบขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นลวดลายแล้วนะครับ เป็นลายกลีบรักเร่แล้วนะครับ แทงมีดลงไปนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็เซาะนะครับ แกะกลีบออกนะครับ แทงมีดครับ แกะลาย เซาะกลีบครับ แทงมีดลงไปนะครับ ซ้ายขวา แกะลายครับ ตอนนี้เราต้องตั้งมีดนะครับ แล้วก็แทงลงไปนะครับ ขั้นตอนการเซาะก็จะนอนมีดนะครับ แล้วก็แกะออกครับ เก็บริมด้านข้างนิดนึงนะครับ เป็นการฝึกการใช้มีดนะครับ เป็นการแกะสลักขั้นพื้นฐานนะครับ ลวดลายจะเป็นลายพื้นฐานอยู่นะครับ เรายังไม่ได้แกะออกมาเป็นดอกนะครับ ฝึกแกะในแนวตรงนะครับ ฝึกแกะฝึกเอียงมีดจับมีดนะครับ แกะต่อไปนะครับ ชั้นที่สามแล้วนะครับ นอนมีดนะครับ นอนขวานะครับ แกะลายครับ ไปก็ซอกกีบออกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เริ่มเห็นลายชัดเจนแล้วนะครับ แทงซ้ายแทงขวานะครับ แล้วก็ซอกกีบออกนะครับ เวลาเราแทงมีดลงไปในเนื้อฟักทองนะครับ ต้องแทงลงไปลึกหน่อยนะครับ แล้วปลายมีดนะครับ จะไปตัดกันอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเราเซาะลายออกมาแล้ว เราก็จะดึงชิ้นเศษออกมาง่ายนะครับ แต่ถ้าดึงแล้วไม่ออกนะครับ เราก็ ปาดซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ชั้นที่สามแล้วนะครับ ต่อไปชั้นที่สี่ครับ สับหว่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปาดลายนะครับ นอนมีดเซาะกีบออกมานะครับ แกะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แต่ปลายกีบจะพิ้วลงมานิดนึงนะครับ เหมือนปลายใบไม้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ แล้วก็ปาดกีบนะครับ เซาะลายนะครับ แกะออกครับ เราก็จะแกะสับวางกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรานำไปใช้งานก็เราก็จะแกะไปจนเต็มดอกนะครับ หรือว่าเราจะแกะเป็นลายของพระอบหรือจะเป็นแตงโมนะครับ ก็แกะทั้งลูกนะครับ แตงโม ใส่ลายรักเร่เข้าไปก็สวยนะครับ ลองนำไปฝึกแกะกันดูนะครับ ฝึกการใช้มีดนะครับ ให้ชำนาญนะครับ เวลาจับมีดนะครับ จับยังไงให้ถนัดมือนะครับ จับคล้ายๆปากกาหรือว่าจะจับตามถนัดก็ได้นะครับ ถ้าเซาะแล้วไม่ออกก็ปาดลงไปอีกนะครับ แล้วก็แกะลายนะครับ เอียงมีด เอียงซ้าย เอียงขวานะครับ แล้วก็เซาะนะครับ เวลาเซาะก็นอนมีดนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การแกะสลักลายพื้นฐานลายรักเร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ